ของหายากครับลูกค้าเข้ามากันอีกหนึ่งรำสำหรับรถเชิงพาณิชย์อันนี้เป็นรถห้องเย็นนั่นเองได้แอร์เป็นของ COLDWAY และได้เป็นของตู้เบิ้มอะไรคือของหายากนี่ครับลูกค้า D-Max เครื่อง สามพัน อ่าฟังไม่ผิดครับลูกค้าเครื่อง สามพัน คันนี้บอกเลยว่าสีเดิมๆมาๆไม่มีชนหนักไปความและสีเนี่ยบอกเลยว่าขับไปไหนใครก็มองมาสะดุดตาเพราะสีมันสวยนะครับนะอันนี้ยางเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยสี่เส้นนะครับลูกค้าและนี่แม็กสติกเกอร์เดิมครับผมนะ สามจุดศูนย์ บอกเลยกำลังเครื่องดีแน่นอนนะส่วนภายในคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านเกียร์ธรรมดาครับผมนะดูจอกลางซีลยังไม่แกะเลยใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าดูอันนี้เบาะหนังด้วยนะครับลูกค้าใครได้ไปโคตรคุ้มตู้เบิ้มแข็งแรงน้ำหนักดีนะครับผมนะอันนี้ความสูงตู้ของเม็ดเจ็ดนะพายางอาจจะสกปรกไปสักหน่อยไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวตอนออกผมเปลี่ยนให้ใหม่มือหนึ่งนะนี่เป็นไงใครต้องการห้องเย็นความเย็นลบยี่สิบบวกบวกคันนี้สบายๆนะใครอยากได้คันจริงคันนี้เข้ามาดูดูได้เลยนะครับผมนะที่กฤษฎากู๊ดคาร์แต่ถ้ายังไม่ชอบคันนี้มีเป็นคันอื่นๆนะมีให้เลือกเยอะมีเป็นร้อยเพราะว่ากฤษฎาใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาอยู่แล้วในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์ชอบคันไหนก็จัดละกัน